สวัสดีครับผม BAOKASET ครับมื้อนี้ครับวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านหันครับผมก็ อ่าเป็นอีกมือหนึงนะครับในรอบหนึ่งปีเลยนะครับที่ผมจะมานะครับเก็บภาพแล้วก็มาถ่ายคลิปนะครับในตลาดนัดงัวควายนะครับที่บ้านหันนะครับอำเภอเมืองมหาสารคามที่อยู่ด้านหลังของผมนี่นะครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ ฝั่ง ของตลาดนัดมันจะมีงัวทางขวามือนะครับอันนี้มีควายนะครับผม ครับประชากรของควายตัวนี้ก็ลดลงหลายแล้วครับนี่ครับก็ว่าหลายไปไหน นะครับถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของงัวกับงัวก็สิประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ควายก็สิเหลือสักเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ละนะครับว่าหลายไปไหน นะครับโอ้ครับ ถามคุณนาเพิ่น คุณนาครับ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
เอาจากสามเก้าสิบนี่ละ
เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่น
อ๋อเก้าหมื่นวะครับผมเป็น ควายควายแม่เนาะ
ครับ
แม่สาวเป็นวะครับผม
ครับแม่สาวครับ
นี่ครับพี่น้องครับราคาห้องเนาะเนาะ
ครับ
ครับผมอยู่บ้านมีอีกบ่
มีอยู่ครับ
มีอีกบ่สีขายบ่อยู่บ้าน
เอามูนั่นมูนั่นมูนั่นก็มีอยู่มันนั่นราคา
มีงามๆบ่ ทยอยทยอยขายเป็นบ่ครับเอาถ้าถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ควายกับคุณอาฝากเบอร์โทรได้บ่
ครับ ได้ครับ
ครับ
ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งศูนย์ หกศูนย์สองหนึ่ง
ครับคุณอาอยู่บ้านไหนครับ
ตัวเจ๊ผมบอกคอนสวรรค์
อ๋ออยู่ชัยภูมิผมบ่โอ้มาตั้งไกลแล้วครับผมนี่ครับ
ครับ ครับคอนสวรรค์
นี่ โอ้อยู่คอนสวรรค์นะครับผมนี่ครับ เป็น ไฟเพิ่นนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงไปเบื้องข้างในก็ได้ครับ นี่ครับ อ่าครับสวยเลยเด้นี่
ครับ
นะครับอายุอะไรไปได้เลยนี่ครับเนี่ย
เอ้ยปี ปีสิบเอ็ดเดือน
อ๋อปีปีปีปลายปลาย
ครับใกล้อยู่พอสองแล้วล่ะครับ
ครับผม ครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวหาเบิงวัยรุ่นหน่อยๆกัน นะครับ มีวัยรุ่นหน่อยอยู่นี่ตัวนี้ครับ คุณน้าครับสวัสดีครับขอคุณน้าบ่ครับ ไอ้เท่าไหร่ครับนี่ครับผม
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้
โอ้ครับ เขาสวยเลยเด้นี่ ครับนี่ครับราคาสี่หมื่นสองครับผมราคาห้องเป็น นะครับนี่คือราคาควายนะครับราคาควายกับสีสีแพงซะหน่อยแพงกว่างัวตอนนี้ครับผมว่านะประชากรมันก็น้อยลงคุณน้าอยู่ไสบ้านอยู่ไสครับนี่
สารคาม
อยู่ไสครับ
อยู่สารคามนี่ล่ะ
อ๋ออยู่สารคามครับมีอีกบ่อยู่บ้าน
มี
เห็นว่ามีสีขายอีกบ่
ครับ
ประมาณถ้ามีหลายมีอย่างเนาะเพื่อผู้ใดสนใจคุณน้าบอกเบอร์โทรให้ผมหน่อยครับ
ศูนย์หกสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งสี่สี่เก้า
ครับอยู่บ้านไหนครับผม
บ้านหนองบัวนนมี
เอาบ้านหนองบัวเนาะครับผมครับผู้ใดเพื่อใดสนใจ
ครับ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่
มีผู้ตัวผู้ตัวแม่ครับเพิ่นผมบอกงี้ครับ
สิบกว่าตัวสิบ
โต โอ้มีสิบกว่าตัวเลยครับเพื่อผู้ใดสนใจอยาก อ่า ซื้อกับคุณน้าเพิ่นครับผม
ฮะ
โอ้สวยสวยสวยตัวนี้
ฮะ
เพิ่นถามเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ สี่สองสี่สอง
สี่หมื่นสองครับผมสี่สอง ครับโอ้ สวยสวยสวย อันนี้แม่ลูกตัวนี้ ของไผ่ครับนี่ <laughs> ของไผ่ครับของตาบ่ ตาตาขายเท่าไหร่นี่แม่ลูก
ว่าอยากได้แสนแปด
แสนแปดแสนแปดหมื่นบ่ คู่คู่กันนี่บ่ ลูกแม่ลูกตัวนี้นั่นบ่ครับผมโอ้ครับลูกมันของไผ่นี่ได้ผสมกับไผ่
เฮ็ดทิ้งเงิน
ของเพชรชิงยืนบ่อืมครับเพื่อพี่น้องไอ้ตัวนี้ราคานะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่แม่เพิ่นท้องจักท้องแล้วครับ
มัน ลูกเดียว
ลูกเดียวเลยบ่โอ้แม่ยังแม่สาวอยู่ครับพี่น้องครับนะครับเพิ่นห้องราคาแสนแปดนะครับพี่น้องครับราคาตอนนี้เนาะขอบคุณครับคุณตาครับ ให้ได้เห็นราคาของควายนะครับ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มี มีนี่หน่อยๆน้ำ ครับโอ้ราคาควายบ่ธรรมดาครับ โอ้ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
หกหมื่นครับ
หกหมื่นบ่ เป็นตัวเผือกตัวเถิกบ่ครับตัวหูบ่
แม่ครับก็ทาง
อ๋อตัวแม่บ่โอ้ ผมเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ควายแม่แต่ว่าสรีระดีอายุหลายปานใดแล้วครับ
ก็ท่านได้นอนครับ
บ่ทันได้ อืมอืมเป็นควายสาวนะเพิ่นตั้งราคาไว้หกหมื่นนะครับพี่น้องครับอยู่บ้านมีอีกบ่
มีอยู่ครับ
มีอีกบ่สิขายบ่
ขายครับ
<laughs> ย้อยขายเอาบอกเบอร์โทรผมไว้นะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง แปดสามแปดสามสามสี่ครับ
ครับไอ้ไอ้อยู่บ้านไหน
ยอดสมาร์ทครับ
อยู่อาจสามารถเนาะร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะพี่น้องครับเพื่อถ้าสนใจไอ้เพิ่นว่ามีควายอีกอยู่นะครับเพื่อผู้ใดอยากโทรไปหาก็ได้โอ้
แม่ไม่ต้องช่างกับด้วย
แม่เพิ่นก็ยังอยู่ครับควายเพิ่นงามครับผมเป็นควายแม่เนาะ
แม่ที่กอดไว้เหรอ
อืม นี่ครับไปเบิ่งครับ โอ้โห ครับเห็นเผือกโดดเด่นมาก
ครับ
ไอ อันนี้เท่าไหร่ครับผม
อันสองแสนสองครับ
สองแสนสองเป็นเป็นลูกของใครครับนี่
ครับลูกแก้วขวัญครับ
อ๋อของแก้วขวัญวะครับ
ครับผม
ครับอ่า อายุบ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านโนนในตำบลขะพุงอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อยูโรเอ็ดเนาะครับเพิ่นเอิ่นไว้สองแสนสองเป็นเป็นโต
ครับผม
ตัวผู้ป่ะครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่นะครับพี่น้องครับอายุอะไรไปได้แล้วครับ
อายุสิบหกเดือนครับ
ประมาณสิบหกเดือนเนาะยังเป็นควายสาวอยู่ยังไม่ได้ผสมนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ครับสองแสนสองครับเอ่อเพื่อผู้ใดอยากได้ครับหรือว่ายังขายบ่ได้หรืออยู่บ้านมีอีกบ่
ครับ ครับ มีอยู่ครับ
มีเอาผมฝากเบอร์โทรไว้ในช่องผมนะครับ
ครับ ศูนย์แปดหกครับ สองสามสี่ ศูนย์หกสามหนึ่งครับ
ครับผมเนาะอยู่เอ่ออยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
นะครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมของลูกแก้วขวัญครับสองแสนสองครับพี่น้องครับ คิดว่าน่าจะโดดเด่นก็มูครับอยู่นี่ <laughs> เพราะว่ามีแต่ควายดำครับมีเผือกมากโคตัวเดียวที่เพิ่นสะอาดสะอ้านดีครับพี่น้องครับ อ่ะผมขออนุญาตตัวนี้นะครับผม
ครับผม
ครับตัวนี้ แนะนำนะเท่าไหร่ครับนี่
ครับ เปิดไว้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
แสนเจ็ดบ่ครับ
ครับเจ็ดห้าพันครับผม
แสนเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ ครับเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
อู้ ควายสาวเนาะพี่น้องครับแต่ว่าสรีระบ่ธรรมดาเด้นี่อายุหลายบ่ได้แล้วครับ
ประมาณสองปีครับ
ประมาณสองปีเนาะปีกลมๆไว้สองปีครับ โอ้ตัวนี้งามครับงามครับ เอาครับอยู่บ้านมีอีกบ่
นี่ครับ
เอามีมีหลายบ่
มีสองตัวครับ
กัดทยอยขายบ่หรือว่าบ่ขาย
ครับขายครับ
อ่าขายฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้เพื่อพี่น้องสนใจครับผม
ศูนย์หกสอง หนึ่งเจ็ดหก ศูนย์สองหนึ่งห้าครับ
ครับน้องหลายอยู่บ้านไหน
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์บ่เอาผมก็อยู่กาฬสินธุ์ได้นี่
ครับผม ครับผม
<laughs> นะครับถ้าเขาเอาผมเอาโดรนบินเมื่อกี้ก็สิเห็นว่า จำนวนควายก็สิน้อยแต่ว่างัวนี่หลายอีหลีครับนะครับ อันนี้แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับผมแม่ลูกแม่
ไอห้องตัวไหนครับผม
แสนสองครับ
แสนสองเนาะครับผมอันน้องอยู่ไสครับนี่อยู่บ้านไหน
กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์บ่อยู่อำเภอเมืองบ่
แม่น แม่นครับ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่
บ้าน
เลาะเลาะกุนำกินนี่ครับ
อ๋อก็น้ำกินอยู่ในเมืองเลยครับคุณมาหาฮอดที่นะครับแสนสองครับพี่น้องครับแม่ลูกครับลูกสีซ้ำแม่แล้ว นะครับผมอยู่บ้านนี้อีกบ่
นี่นะครับเรื่องนี้ครับแม่
อ๋อก็นี่เลยบ่ครับผมนี่ครับของอันนี้ของของคุณพ่อเนาะ
ครับแม่ลูกน้ำกัน
น้ำกันเนาะ อันนี้แม่ลูกตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกน้อย แม่ลูกน้อยหกสิบเจ็ดครับ
หกเจ็ดนะครับผมหกหมื่นเจ็ดพันนะครับ อันนี้ก็เป็นควายแบบ โบราณเลยเนาะเออควายโบราณควายไทยเฮานี่แหละครับของแท้เลยครับนี่เบิ้งลูกนะครับโอ้ลูกคน ขนฟูดีแท้ <laughs> ประมาณนี้ครับผม โอ้ย <laughs> นะครับคึกคักได้ครับของควายก็ได้ แม้ว่า ประชากรสีน้อยแต่ว่าก็คึกคักหลายครับ นะครับ โอ้ของไผ่นอครับนี่ไอ้เขางุ่มๆนี่ครับคุณตา ของไผ่ครับ
ของผู้ใดบ่ครับบ่จาก
ที่เป็นที่เป็นมูล่าเนาะแม่นบ่
ง้อกล้วยจะไหนก็จังโตจ้อยนะครับ
<laughs> ของไผ่ครับนี่ครับ มูล่าไผ่ครับ บ่มีเจ้าของจูงเมื่อเลยครับ <laughs>
เจ็ดหมื่นครับโมลาครับ
มูล่าเจ็ดหมื่นบ่ครับผม อ๋อเพิ่นบอกเลยครับผมราคาเจ็ดหมื่นครับพี่น้องครับเป็นแม่ได้เนาะ เอาตัวผู้ป่ะครับ โอ้มูล่าตัวผู้เจ็ดหมื่นครับ เอา โอ้ได้ครับผมได้ได้เพิ่นอยากโฆษณาให้เอาใส่ครับจงเจริญฟาร์มเนาะครับควายคาราคาราบาวแดงนะครับลูกพ่อเบิ่มแม่แม่ฝ่ายนะครับผมเสียจงเนาะ <laughs> เอาง่ายๆเลยขอบคุณหลายๆครับผมอ่าขอบคุณครับผม กับเสียจงเพิ่นอยากโฆษณาเอาได้ครับผมอ่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นเบอร์โทรเพิ่นเนาะนะครับศูนย์แปดเจ็ด สองสองหกเจ็ดศูนย์แปดแปดขอบคุณครับผม
รับคนเลี้ยงพร้อม
รับคนเลี้ยงน้ำอีกรับเป็น
ครับเงินเดือนหมื่นหนึ่งเงินเดือนหมื่นหนึ่ง
เป็นสัตวบาลแม่นบ่ครับดูแล
บอครับคนเลี้ยง
เลี้ยงควายบ้านเฮาทั่วไปแม่นบ่ครับ
ให้อาหารให้อาหารให้อาหารเงินเดือนหมื่นหนึ่ง
อ๋อฮะอ๋ออยู่บ้านเกื้องนี่เนาะใกล้ๆนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับครับของเสียจงครับ
ครับ ครับ
เอาเอาไงแบบนี้เลยครับง่ายๆเลย <laughs> เอาไม่แล้วไม่แล้วควายเขาเน่าโอ้ คุณพุ่งแล้ว ครับราคาก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ ครับ
ก็ดำดำดอก
อ่า
เออมันโอ้ยเงินเงินไอ้ยุ่นให้อยู่เด้ล่ะ ให้ผู้ละยี่สิบไร่อยู่ไหมบางหันไหมไร่ละสามร้อยกว่าบาทไหมโอ้ไร่ละสามพันกว่าไหม
น้องลา น้องลาถามเออโอ้เบิ่งดีๆครับระวัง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  เอาไม่แล้ว เดี๋ยวถามอ๋อครับผม
ยกเพิ่มพันล้านครับ
อันนี้อันนี้ของไผ่ครับของไอ้บ่ ของคุณตาบ่
ครับ
ไอ้แนะนำในตัวนี้ลูกเบิ้มบ่
ครับ
ครับไอ้ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
ครับเท่าใดครับผมซอยราคา
หกสิบเจ็ด
หกเจ็ดหกสิบเจ็ดอายุหลายบันไดแล้วปี
ครับ อายุก็สองปี
ประมาณสองปีเนาะกลมๆเนาะครับผม ครับคุณคุณตาอยู่ไสบ้านอยู่ไส
บ้านไปดงครับ
ครับผมมีอีกบ่มีควายอีกบ่อยู่บ้าน
กะกะ
พอพอมี
กะพ่อมีครับอยู่
มีสีสีขายบ่หรือจะไหน
กะหมูอยู่บ้านบ่ทันขายดอก
อ๋อครับผมอ่านี่ครับผมหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดเนาะ
อาตาโต ครับ
ครับผม อยากเบิ่งครับตา ตามาแล้วมาแล้ว <laughs> ผมยันมัน อ่าครับประมาณนี้ครับผม อ่ะหมดแล้วครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้จากBAOKASETนะครับผมราคาควายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
เจ็ด
อาตูสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ มาไหน
อ่าเดี๋ยว
เอาประกาศนะครับในห้างเพชรบุรีนะครับมีคนหารถไม่เจอนะครับเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองสามตัวเพชรบุรีนะครับที่ซื้อราคาสามหมื่น
หมื่นแปดพันสองร้อย
หมื่นแปดพันสองร้อยนะครับตอนนี้ลูกไอ้ลูกค้าท่านหารถไม่เจอนะครับ
อ่าขออนุญาตครับสวัสดีปีใหม่ครับผมอาตูคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ับครับผมครับ
ครับพ่อค้านายฮ้อยทุกคนนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับอาจารย์มันเดินทางมาทางตลาดนัดเฮานะครับ
ครับ โอ้บบังอาจครับผม
นะครับ เออเพราะว่าอาจารย์นี่ จะหาเวลาว่างยากอยู่นะครับเฮา
ฟรีแลนซ์ไลท์ครับ
นะครับสำหรับสำหรับตลาดนัดนะครับเปิดมารอบนี้นะครับรู้สึกว่าคึกคักมากเลยนะครับอาจารย์เพราะว่าจากเบื้องจากการที่เปิดมาสี่ห้าหกนัดมานี่นะครับรถจะไม่มีหม่องจอดเลยงัวเต็มตลอดเลยนะฮะ
ครับแมนแมน
รู้สึกว่าคึกคักมากนะครับในห้างยังก็มาซื้อดีนะครับราคาบ่ตกนะพี่น้องบ่ต้องไปตกใจเลี้ยงงัวนะครับ
เหมือน เหมือนทุกคนอัดอั้นมาแม่นบ่เป็นระยะเวลานาน
แม่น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 ครับอาจารย์นะครับคือคือทุกคนก็อยากมาซื้อมาขายแล้วเข้ามารู้สึกว่าขายดีพร้อมนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับราคาลูกงัวลูกผสมเนี่ยก็ยังแน่นหนักแน่นคือเก่านะครับสองแสนสามแสนก็ยังมีนะครับในตลาดนัดนะครับ
อืม อืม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 
ก็มีคนเอามาขายนะครับ
ผมผมเห็นเมียงามสองตัวผูกไว้เขาบอกว่าเป็นเจ้าของสนาม
โอ้ผมซื้อตอนเช้าหรอครับตัว
สุดยอดเลยงามอีหลีพะนะ
เพราะว่าตัวไหนงามอีหลีขอเอาของมาขายแล้วครับรับรองว่าบ่ได้กลับบ้านแท้
<laughs> อาตูเก็บไว้ก่อน
นะครับโดยเฉพาะลูกงัวเขาเนี่ยเขาซื้อบ่อันอยู่แล้วนะครับ
อ่าเป็น เป็นงัวต้นน้ำเนาะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าอาจารย์จะไปไทย ไทยฟาร์มใหม่นะครับผมจะเสนอไปว่าตอนนี้ผมกำลังวางแผนอย่างอยู่นะครับตอนนี้ขอขอขออุบไปก่อนนะครับเพื่อเพื่อเพื่อนั่นว่าผมยังต้องเฮ็ดฟาร์มใหญ่เพื่อจะรองรับอีหยังนะครับตอนนี้นะครับเขามีแผนในใจแล้วนะครับเพราะว่าเขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้วคือ
ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ครับ ครับ ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกตอนนี้เขามีตัวจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นงัวรุ่นไอ้
อืม
รุ่นรุ่นใหม่นะครับที่ไอ้ขึ้นมาตอนนี้นะครับเรามั่นใจว่ายังไงก็มาได้นะฮะตอนนี้เขาถึงสร้างโรงเรียน
ครับ ครับ
อันนี้ทุ่มทุนพอสมควรนะครับอาจารย์
ครับผมเห็นผมเห็นในใน
ถ้าพูดว่า ฮะ
Facebook แล้วผมเห็นตื่นเต้นเลยอลังการมาก
ครับ เฉพาะเฉพาะโรงเรียนนี่น่าจะหมดลักเกือบสามล้านได้นะ
โอ้โหครับเยอะ
นะครับรวมกับค่าที่นะครับค่าที่
เอาจังจังติดตามเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อาตูไอ้ฝากประชาสัมพันธ์ในพี่น้องในห้อยเนี่ยไหมาบ้านหันเนี่ยครับผม
สำหรับเรื่องไอ้ นายฮ้อยนะครับพ่อค้านะครับที่มาซื้อมาขายกันถามกันเข้ามาหลายนะครับตอนนี้สภาพยังปกติอยู่ครับถ้ามีการปิดอย่างนะครับก็อยากให้มานะครับคือตอนนี้มันสภาวะโลกมันหลายเนาะอาจารย์คือเขาก็อยากให้มาหลังหลังหกทุ่มเข้ามานะฮะ ของวันอังคารนะครับเพื่อเป็นปีใหม่วันพุธนะฮะ
อ๋อ ครับ
คือเขาเขาคือตลาดเขาวันพุธอยู่แล้วนะครับเขายินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาในนี้มีสิทธิเท่าเทียมกันหมดนะครับ
ครับ ครับ
คือการซื้อการขายนะครับกับปกตินะครับ ผมรู้สึกว่าจะขายดีมากเลยละตรงนี้นะครับ
อืม
ประมาณน่าจะ สองพัน อัพอาจารย์ตอนนี้นะครับงัวควายนะครับ
ต่อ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 สัปดาห์
แม่นครับต่อสัปดาห์นะครับนะครับตอนนี้นะครับว่าน่าจะน้อยก็นั่นนะครับ
โอ้ ครับผม ครับ
นะครับ
ครับขอบคุณอาตูครับผม
ก็ฝากฝากก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับมาซอยกันนะครับรักษาตลาดนัดให้มันอยู่ได้ตลอดไปนะครับ
โอ้สุดยอดแล้วเลย ครับ
จากที่ตลาดแห่งนี้ก็น่าจะสามสิบกว่าปีแล้วนะครับอาจารย์
ครับ
นะครับนะครับก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ครับขอบคุณอาตูครับผมขอบคุณครับโอ
นะครับผมโอ้ยินดีเลยครับอาจารย์นะครับยินดีครับ
้ครับสุดสุดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาทักทายแหน่โอ้ยอุตส่าห์มากเลยมาแป๊บเดียว
ใช่ไหมปะ
ฮะสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับท่านไปไหนครับคือคักวะ
ก็กำลังคึกคักครับ
หลายวะหลายวะมื่อนี้
คนคนถือว่าเยอะครับ
ถือว่าหลายมันวะโอ้ก็เว้าเล่าก็ได้ดอกมาอยู่น้ำกันได้
ถือว่าหลาย ฮะ ผมผมพูดลาวไม่ค่อยถนัด
โอ้เอาไว้แล้วโอเคโอ้ครับครับมาไทยๆซื้อ
<laughs> ครับก็ เริ่มคึกขึ้นครับ
คือคักขึ้นแล้วเนาะ
เอาพี่ยมไม่จะเดินหรอปะ
มาตั้งแต่หกโมงกว่าจนตั้งแต่มืด <laughs> จนสว่างแล้ว
เพราะว่าส่วนมากอยู่นี่ก็จะแจ้งไว้แต่วัน
อ๋อมาตั้งแต่หมู่บ้านหลังหกทุ่มเขามาได้เลยเรือมาแต่หมู่บ้านเลย
แจ้ง
อ๋อแจ้งย้ายตั้งแต่เมื่อวานขอบคุณครับท่านครับผมขอบคุณอ๋อขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับผมโอ้เพิ่นเฮ็ดเครื่องหมายเฮ็ดเบอร์อย่างเราบ่บ่ยานรบกวนเพิ่นแล้วครับผม
แจ้งพอเคลื่อนย้ายตั้งแต่เมื่อวาน ครับ ปรับอย่าปรับกล้องดีๆนะ
ฮะ
ปรับกล้องดีๆนะ
ได้ซ้ำนั่นละรอซ้ำนั่นละ <laughs> นี่ครับผมของทั้งปศุสัตว์อำเภอเนาะมาซอยนะครับในการออกเบอร์ออกอย่างครับผม